ครับ วันนี้มาเที่ยวพระธาตุนาดูนครับพี่ เพิ่งเคยมาครั้งแรก พระธาตุนาดูน จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง โอ้ย เป็นลานจอดรถเพิ่นสวยงาม นี่ ใหญ่คัก ผมก็เคยเพิ่งมาครั้งแรก นี่ ข้างๆ เพิ่นจะมีวิวสวยงามพี่ สวยงามครับพี่น้อง ตรงนี้ก็เป็นสวนสาธารณะ เอ๊ะ ผมก็เพิ่งเคยมานะครับพี่น้องนี่ พระธาตุนาดูน ข้าง นี่ โซนนี้มันจะมีถ่ายรูปครับนี่ ถ่ายรูปแล้วตัดต่อ บ่เกิน 20 นาทีแม่นบ่ครับ
5 นาที
5 นาทีได้เลยครับนะ พี่น้องผู้ใดมาเที่ยวนี่มาใช้บริการเพิ่นได้ เพิ่นจอดอยู่นี่ประจำแม่นบ่ครับ
ครับ
นี่เพิ่นจอดอยู่นี่ประจำนี่ครับ จะเอาขนาดไหนมีหมด มีรูปครอบครัว มีรูปหลายอย่างครับนี่
เดี๋ยวถ่ายรวมได้ครับ
เดี๋ยวถ่ายรวมก็ได้ครับ เพิ่นบอกว่านี่ ถ้าผู้ใดมาพระธาตุนาดูน ก็มาใช้บริการเพิ่นได้เด้อครับพี่น้องนี่ โซนนี่เพิ่นมีถ่ายหมด ดูดิ นี่ผมจะให้เบิ่งขนาดของรูป
มี A3 A4
พุ้นน่ะ เพิ่นบอกว่ามี A3 A4 จะเอาเกรดใดได้หมด โอ้ เพิ่นถ่ายฝีมือครับ เพิ่นช่างมืออาชีพครับ นี่แหละครับ ขอเชิญชวนให้พี่น้องนะครับ อยากได้อยากถ่ายรูป ติดต่อเพิ่นได้แบบใดครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ครับ นี่ครับ สวยงามครับ โอ้ โซนรอบข้างนี่ก็จะเป็นผ้าของนี่ สักการะ โอ้ย เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร สวยงามครับพี่น้องนี่ โซนนี้ ลูกศิษย์ลูกหานี่ พระธาตุนาดูน จังหวัดมหาสารคาม โซนนี้ ธาตุนี้เพิ่นมาขอศักดิ์สิทธิ์ขอพรหลายครับพี่น้อง ครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนในพิพิธภัณฑ์ของชาวบ้านเขาเจ้าแล้วว่านี่ครับ นี่สวยงาม เป็นหุ่น น่าจะเป็นหุ่นสมัยแบบโบราณนะครับ หุ่นฟางของแต่ละตำบลนี่ครับ เป็นพิธีกรรม สวยงาม เป็นหุ่นครับ โซนนี้น่ามาเที่ยวครับ พระธาตุนาดูนจังหวัดมหาสารคามนี่น่ามาเที่ยว มันจะเป็นหุ่นสวยงามนี่ เป็นพระพิมพ์ปางนั่งสมาธิ มีหมดครับพี่น้องเนี่ย มันจะเป็นหุ่นของพื้นที่ เป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่อำเภอนาดูนนะครับ นี่ สวยงาม นี่ก็จะน่าจะเป็นรูปอย่างคือนี่ของอำเภอนาดูนนี่ครับ ผมก็บ่เข้าใจ ถ้าผู้ใดรู้จักก็คอมเมนต์บอกได้เด้อครับ ผมเพิ่งมาครั้งแรกนี่ สวยงามครับ นี่รูปภาพ นี่ครับ นี่โซนนี่ โอ้ย สวยงามครับนี่ จะเป็นรูปสัญลักษณ์ของอำเภอนาดูนแล้วครับ แถวนี้ สวยงาม นี่นะจะเป็นฟางข้าวนะ เป็น อันนี้ก็น่าจะเป็นหุ่นกระทืบข้าวสมัยโบราณครับนี่ โอ้ สวยงาม นี่นะครับ โซนนี้ ครับ ขอบคุณครับ ครับ โซนนี้ก็น่าจะเป็นคนขอธูปเอาดอกไม้ไปบูชาครับ โซนนี้
เขาก็เอาอันเปลี่ยนใส่แผงวางไว้เทิงหั้นได้อยู่เด้เนาะค่ะ
โซนนี้เป็นขายของที่ระลึกพระธาตุนาดูนครับ โอ้ย สวยงาม แผงพระธาตุนาดูน สวยงามครับพี่น้อง โอ้ย ตรงนี้ ผมก็เพิ่งมีโอกาสได้มาเที่ยวพระธาตุนาดูน สวยงามครับ ตรงนี้เพิ่นสิให้มีบ่อนเช่าพระครับเนี่ย โซนนี้ สวยงามครับ ครับ เอาครับ เอา เดี๋ยวผมซอยค่าน้ำเด้อครับเด้อ ครับ ผมซอยค่าน้ำค่าหยัง พอได้ซื้อน้ำซื้อท่ากินเด้อครับ ผมก็มาไกลครับ ซอยซื้อน้ำซื้อท่ากินเด้อครับ ผู้ใดมานี่ก็ซอยเหลือเราเด้อครับ พี่น้อง เพราะเราก็เป็นคนพิการ เราก็บ่ได้มาเบียดเบียนผู้ใดดอก พอได้ซื้อน้ำซื้อข้าวกินเป็นมื้อวันๆ เนี่ยครับ พี่น้อง สงสารเพิ่นเด้อ ผู้ใดมาเที่ยวพระธาตุนาดูน สาธุ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ขอให้ร่ำให้รวยเด้อ บัดนี้มาเที่ยวธาตุไอ้นาดูน จังหวัดมหาสารคามครับนี่ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ขอให้ร่ำรวยเก็บรวยนะ สาธุ รวยกันทุกคนเด้อครับพี่น้อง ได้บ่ เบิ่งดู เจ้าเบิ่งดู ได้บ่ เจ้าเบิ่งดู มันบ่เห็น มันย้อนแสง มันบ่เห็น แต่ว่ามันได้อยู่ เบิ่งดู ขอเบิ่งดู ได้บ่ ได้บ่
ได้แต่บัตรอันนี้ บัตรตีบ่ได้
เอา ถ่ายใหม่ ถ่ายใหม่ ถ่ายวิดีโอ กดเลย กดถ่ายเลย เดี๋ยวค่อยตัดออกเอา ถ่ายเลยบ่เนี่ย เอา ถ่ายเลย เจ้าลง เจ้าเข้าไปแก้ไขแล้วรูดเข้าอีกแล้ว มันสั่น สั่น เออ กดไปแก้ไขแล้วมันจะมีตัวเขารูดเข้าจ้ะ รูดเข้าแล้วตรงใดมันบ่ได้เขาก็ตัดออก มันก็จะเป็นช็อตเดียวเลย มันจะบอกเขียนแก้ไขแล้วเขารูดเข้า
ง่ายละค่ะ ถ่ายวิดีโอได้
พอแล้ว
ครับ โซนนี้จะเป็นโซนอ่างน้ำมนต์เพิ่นเนี่ยนะครับ โอ้ เพิ่นเฮ็ดไหลมานี่ครับ นี่ เป็นอ่างน้ำมนต์ครับนี่ นี่ผู้ใดมาขอพรแล้วก็มาอาบน้ำมนต์นำเพิ่นได้เลย
นี่ ไปน้ำ น้ำเสียง ตัวไม่ไหลมากคือยัง
คือน้ำไหล
ไหลไปไหลมาเทมานี่
ยับบ่ไหวบ่ไหวเลยติเงิน
รับพรรับทรัพย์รับเงินนี่เทๆ อ่างน้ำมนต์เพิ่นนี่ครับ พญานาคจมแล้วนี่ น้ำท่วมเพิ่นแล้วนี่ นี่ครับ
มันเป็นวิดีโอป่ะเนี่ย
ครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนไอ้นี่นะครับ ตู้บริจาคว่าง หรือว่าเป็นโซนที่ว่าเพิ่นบูชาหรือว่าขอพรวันเกิดนะครับ ในโซนนี้เป็นขอพรวันเกิดครับ มีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์พุ้นล่ะครับ นี่โซนนี้ครับพี่น้องนี่ โซนนี้ครับนี่ โซนนี้ครับ นี่ โซนนี้เพิ่นจะเป็นมาขอพรขอโชคขอลาภครับพี่น้องนี่ โอ้ย สวยงามครับพี่น้อง พุ่นครับ โซนเนี่ยนะครับ โซนมาจุดธูปจุดเทียนขอพรครับพี่น้องนี่ สวยงาม นี่ครับ เพิ่นจะเขียนไว้กราบขอพร มีคาถานะโมสามจบไว้โซนนี้ครับนี่ จุดธูปขอเทียนขอพรหลายครับพี่น้องเอ้ย สวยงาม ถ้าผู้ใดมีโอกาสก็มาเที่ยวมาชมได้เด้อ วัดพระธาตุนาดูน จังหวัดมหาสารคาม ผมก็เพิ่งมีโอกาสได้มาเที่ยวครั้งนี้แหละครับ สาธุ โซนนี้เพิ่นก็มาสวดให้ทานศพ มาสวดครับนี่ เพิ่นก็
เมื่อเรามาถวาย เรามาเขียนชื่อเขียนครอบครัวแล้ว เวลามีงานพระธาตุจะอยู่ตรงนี้คือห้องนั่ง โอ้ย นั่งก็
ถ่ายครับ ถ่ายครับ
ร้อน
นี่ก็ถ่ายกันครับ
เอาไปหยอดขึ้นข้างๆ แล้วก็นับสวดมนต์
ภิกขุสังโฆ อิมานิ ติจีวรานิ สังฆทานานิ จตุปัจจยานิ สะปะริวารา
สาธุ ผู้ใดเห็นดีในคลิปนี้ขอให้ร่ำให้รวยเด้อ ถ้าผู้ใดแชร์คลิปนี้ออกไปขอให้ร่ำให้รวย ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเด้อ
โชติระโส ยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง พรมน้ำมนต์ ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นแท่นศิลาครับ ของเอกลักษณ์ของพระธาตุนาดูนเนี่ย เพิ่นบ่เอิ้นแท่นหยังก็บ่รู้นะครับ ผมขอเข้าไปชมหน่อยเด้อครับพี่น้อง นี่ มันจะเป็นแท่นของ <laughs> ครับ นี่เพิ่นจะเฮ็ดจารึกไว้นี่ ตรงนี้สำคัญที่สุดของพระธาตุนาดูนนี่ครับ นี่ครับ โอ้ย ครับ นี่ครับ ครับ โซนนี้จะโซนขายเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภมาได้ครับนี่ โอ้ พี่น้องมาได้ทางจังหวัดเลย โซนเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนี่ ผู้ใดต้องการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภมาแวะได้นี่ ทางเข้าพระธาตุนาดูนนี่ครับ